เปิดให้มา
แม่นถ้าผู้ใดบ่แบบว่าเขาคิดว่าด่านบ่เปิดเปิด
เออเนาะ
เขาให้คนลาวมา
เออ
มีบัตรบ่มีบัตรมาได้เบิด
แม่นบ่
แม่น
อืม
ค่าทางเฮาบ่ได้เสียเงินแต่ไทยน่ะเสีย
เออ
เสียอยู่เพราะว่าไปเหยียบดินเพิ่น
แล้ว เอาแล้วคนไทยมาลาวบ่ได้บ่
บ่ได้
<laughs> โอ้ย
เรียกว่าอีมึน
เออ
สบายดีพี่น้อง
ไม่ฮะก็มาแต่เวียกพี่น้อง
หากะมาแต่เวียพี่น้อง
มาแต่เวียกกันสิมาหาหมู่เฮาสิมาคนมาแต่กรุงเทพพี่น้องเฮ้ยเพื่อนมาจากกรุงเทพพี่น้องเอ้ย
อย่างอีก
เฮ้ยเอาของเงินกรุงเทพเนี่ย
เอาเลยอย่าอายสบายดีพี่น้องเนี่ย
เอ้ย
เอาแม่อีร้อยนี่สบายดีพี่น้องก็มาถ่ายกัน
เป็นไดเฮ้ยไปกรุงเทพมันคือมา
โอ้ยบ่มายังได้บ่มีงานเฮ็ด
แม่นบ่
อืม
เออ
โควิดเนาะมึงโควิดระบาดแล้วเอาละ
หมู่เขา หมู่เขาเรียนรุ่นเดียวกันพี่น้องนี่สีเหลือในนามกับละสาวกับแม่น
อืม
แต่หมู่มันห้องห้องมันห้องมึงแหละแหละห้องละสาวมันกับเขาเฮียมกันเนาะ
อืมเอาสู้กับกล่องจนได้
<laughs>
จะมีเอาไปใส่เนี่ย
บ่ได้เฮ็ดงานจากเดือนเลย
หลายเลยว่ามันได้อยู่เห็นแบบว่าเขาได้วันละสามร้อย
เที่ยว
อืม
ไปซื้อเพิ่นก็จัดแจ้งให้ว่าเออค่าแรงได้ค่าแรงขั้นต่ำ
อืม
อืม
ลูกมึงบ่พุ่นน่ะ
เด้ลูกสาวนั่นลูกชายไปเบิ่งเอาเบิ่งร้านให้ให้น้าเบาให้น้าเบาหรือลุงลุงแหละเนาะ
เออ มึงเนี่ยพี่น้อง ลูกสาวหมู่จะเป็นสาวพี่น้องเอ้ย
มึงอะไรยังบ่ทันได้นี่นี่นี่ลูกสาว อันนี้ลูกชายนี่
เออคือมึงนี่เนาะ
คือบ่
เออ
งามบ่เฮ้ยงามคือแม่บ่
เออ
ออกกล้องเลยเด้อลูกหลาน
ออกกล้องหด
เอออันหมอแปลว่ามาเรื่อยๆอยู่เรื่อย
เออ อะไร เวลามึงมาทางไหนเธอ
สวรรค์
ไอ้ข้ามด่านเลยบ่
ด่านเลยเขาเปิดให้มาเฮ้ย
เออเปิดให้มา
แม่นถ้าผู้ใดบ่แบบว่าเขาคิดว่าด่านบ่เปิดเปิด
เออเนาะ
เขาให้คนลาวมา
เออ
มีบัตรบ่มีบัตรมาได้เบิด
แม่นบ่
แม่น
อืม
ค่าทางเฮาบ่ได้เสียเงินแต่ไทยน่ะเสีย
เออ
เสียอยู่เพราะว่าไปเหยียบดินเพิ่น
แล้ว เอาแล้วคนไทยมาลาวบ่ได้บ่
บ่ได้
<laughs> โอ้ย
เรียกว่าอีมึน
เออ
ถ้าอีร้อยเก่ากล่องบ่ลูก
แล้วไอ้แล้วบ่าวได้ก็มาบ่
มามา
มากันบ่
มานำกันแม่นอยู่เพื่อนเพื่อนไอ้เบ้าพุ่นล่ะ
มันไปไสล่ะ เอ้าห้องระบ่าวมันไปไสล่ะ
ห้องระบาของมัน ห้องระบา
<laughs> โอ๊ย
มึงลุงกินมันหยอกกันน่ะ
ฮะ
อืม หัวหยำบ่
ง่วงหักเบิดนี่กองอยู่ฉากลาก
โอ้ ขอโทษพี่น้องนะห้องระบ่าวเขาเอิ้นมันนะ
อืม พี่น้องก็ฟังนำกันบ่
นั่งอยู่นี่ไปจักหัวเขา
อืมพี่น้องก็ฟังนำกัน
บ่หาคนลาวฟังหาเพิ่นอยากมาแหมมาได้
ทาง
อืม
ศูนย์กักโตกิน
เออ
จักมันเขาทางไหน
ฟรี สามเวลา
อ๋ออยู่สวรรค์น่ะ
แม่น
อ๋อศูนย์กักตัวสะกินฟรีพี่น้อง
แม่น ฟรีสามเวลาเพิ่นสิกับข้าวสั่งเอาอยากกินหยังเพิ่นก็เฮ็ดให้ตามใจเฮา
แม่นบ่
แม่นเฮ้ยสำบายอีหลีเด้อ
เพราะ
กูจงบ่อยากมา
<laughs>
อยากนอนกินแหมเอา
เขาให้กินสะดวกมันก็อยากอยู่เนาะ
แม่นสั่งเอาได้แต่ว่า
หากันตอนกูมากักยงเฮียนให้ตอนกูมา
มันก็บ่ไปอีก
ไปได้ไปบ่ได้เขาบ่ให้ไปว่าแม่นบ่
อืม
อยู่ไทยน่ะเออเขาบ่ให้ไปแต่เขาปล่อยมา
อืมปล่อยมาได้
อืม
นี่ลูกเขา
อันนี้ลูกไผซะ
หลานสาวลูกอาจู
ลูกไผ เออ
แม่ กูก็เฒ่าเลยมาเฮ้ยกูก็ได้
เออ
สิสามสิบแล้วบ่
สามสิบแล้วเนาะเออยังเนาะยี่สิบเก้า
ยัง เก้า
เกิดปีเดียวกันกับ
อืม
ไก่พี่น้อง
เก้าเก้าหมอนอนก็อยากมาอยู่เด้
ยี่สิบเก้า อืม
นอนนี้
อืม
มันบ่มีงานบ่ได้เฮ็ดงานกันนั่นกะ
แม่มันเลี้ยงลูก
อืม
แน่เนาะพี่น้องก็ได้เบิ่งเอานี่
มึงใครได้นอน
เออเออ
เออจ่ายกูแน่เฮ้ย
พอกล้ายังอยากได้เงินว่าแล้วเนี่ยน่ะเป็นพ่อค้า
<laughs> บ่คือตอนสมัยเรียนเนาะ
อืมแม่น
สมัยเรียนน่ะ
จมหากันอยู่เด้
เออ
หามึงเอ้ยหมู่ผู้เรียนจบก็ได้เป็นเจ้าเป็นนายเนาะเฮ้ย
อืมผู้เรียนเจ้าเป็นเจ้านายอืม
เฮาก็แน่นี่แหละหาเงินไป
อย่ามัน
อืม
ผู้เป็นเจ้าเป็นนายก็เขาก็ลำบากกว่าเรา
แม่น
ตอนเขาเรียนแล้ว
มาง่ายๆเลยไปทำงานกรุงเทพ
ตอน แต่ตอนนั้นพอเขาเรียนจบเขาก็สบาย
แม่น
แต่ตอนนั้นเขาลำบากกว่าเราได้ตอนเขาเรียนนะ
เนาะ
อืม
แม่นเพื่อสิเรียนได้
เพื่อเรียนได้เนาะเพื่อสิเอาเงินเขาเอง
หลายคนอยู่เด้รุ่นเฮาเนาะเรียนจบ
อืม อืม เรียนจบรุ่นเราหลายเด้
อืม ไปอยู่ในกันหม่องกักโตกับพวกหมอใหม่นะ
บ่
อืมเขาอ่านแม่นเขาอ่านโตอันเลือก
ไม่ก็มา
ไม่อันนี้
ตั้ง
ไม่อั่น
อืม
พูนหมู่สมาพูนมันสิสว่างพู้น
อืม เขาอ่านว่านางดวงมาลาวันชีสว่างโดดพอเว้าเสียโลงจื้อสื่อกันเนาะ
เออ
ก็แล่นหากันโอ้ยมา
มันสิสว่างมันสิสว่างมันละแม่นแล้วแหล้วมันสิสว่าง
อืม
ลูกเขาอยู่มาลา
อันนั้นนี่ เพื่อนไผเพื่อนเอื้อยหยังวะผู้ไปเอาอั่น อิหยังวะลูก ลูกไปเฒ่าหอมน่ะไปเอาอั่นผัวสีสว่างน่ะไผ
ลูกอีนะ
บ่รู้แม่ก็ตอน
ไอ้ เอื้อยหยังนะลูกไปเฒ่าหอมน่ะเอื้อยเอื้อยผู้เอื้อยหนึ่งน่ะ
เอื้อยหอมเอื้อยหนึ่งลูกีหอมหอมแม่ใหญ่หอมนั่น
อ อันน่ะ
เออ
เออหูจักอยู่
เออแหละเพื่อนเขาอยู่นั่นแหละ เพื่อนหมู่
มอง
หูจักลูกหอม
มองร้านเคยจะลงในแจวัดนั่นล่ะ
โอ้ยบอกไปเจ้าก็บ่ฮู้ดอกมีหยังเอ้ย
แม่เรา
มัน
อืม
ลืม
อยู่ชื่อมัน
ลืม
บ่อีไม้หมู่ข่อยนั่น
อืม
เอ
เจ้าบ่ฮู้ดอก
ออีไม้ลูกอีอันนั้น
เออ
ร้านเขาค่ายกัน
จักบ่ฮู้บ่ฮู้เว้ย
แต่แม่น่ะลูกอี ลงมาชื่ออีก็ได้มันลงเดียวนี่มันจะลง
อืม
อืม
ป้าหมู่กูโลดเป็นนั่นได้ลูกสาวเป็นสาวแล้ว
มึงยามใดมึงสิมีข่าวดี
จนอัน
แต่ยังว่าเดือนหน้ามึงสิมา
กูจนอันนั้น
เนาะ
มึงสิมา
เฒ่ายัง
ไม่อายุเฮาก็เริ่มไปแล้วเด้
เขาว่ากูยังอ้อๆอยู่
โอ้ย
<laughs>
อีร้อยมึงเบิ่งแหน่
นะผู้ชายเนี่ย
อืม ว่าแน่เนาะเว้ยอยู่บ้านมึงเฮ็ดหยังถ่ายคลิปมีแต่ละวัน
อืมน่าคิดมื้อวานกูก็ไปอั่น
มันเรื่องเงินพอแห้ง
ถอนแขวเฮ้ย
อืม
วานกูไปถอนแขว
อืม
สองเล่ม
เออ
มึงโทรศัพท์ไม่ใช่อีกหาหมื่น
อืม
หมอ
เออ สี่หมื่นสี่หมื่นหาผมบอก
สี่หมื่นปลายสี่หมื่นสาม
อ้าวให้กูว่ามันก็ว่าไปสุดที่แล้ว
เออ
เครื่องเอ็มบ่ได้มาหยังมาแต่โตเด้อฮู้ว่าสิกักโต
ร้านถามกินข้าวกับยังลงมาแน่กินยังจะกินยัง
อืม
อืม
คือเออคือพ่ออีมันเอาอัน แกงปลาตอนหนึ่งมาให้ คือพ่อ
อืม
คือยังไปกินข้าว ไปมาลืมมากินข้าว
อืม
มึงมาอยู่สวรรค์นั่นจักมื้อเฮ้ยเดี๋ยว
เก้า
เก้ามื้อ เอาบ่ฮอดสิบสี่บ่
บ่ฮอดเด้อ
เออ
เพราะว่าผลตรวจเฮามันก็มาเร็วเพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่จุดเสี่ยง
อืม
บ่ได้มีอาการเป็นหวัดเป็นไออยู่เฮาก็ปกติ
อืมผัวมึงก็หมูยัง
อืม
บ่มีหยัง
ตอนที่กูมานะ บักโม่เป็นไข้เนาะบักโม่ ไอ้อุณหภูมิมันสูงบัดนี้
อืม
มาเขาก็ตรวจ เจ้าอยู่พี่เด้อเจ้าแยกไว้เด้อ
อืม
มันมาต่อรังกูเนาะกูไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ไอ้ไก่ มันยังเขาติดแล้วว่าซะ
เป็นยังติดโควิด
มันบริเวณมันติดมันอุณหภูมิมันสูงว่ะเดี๋ยวถ่ายแล้วเดี๋ยวอาทิเดี๋ยวอาทิอาทิมาถามเขาเจ้าดอก
อืม
มานำกันนี่เอออาทิบอกไว้นี่ ไอ้ไก่ไอ้ไก่ กูง่วงไปเนาะ เป็นยังเขาติดแล้วซะ
มันก็ย้านแล้วเนาะเอ้ามันก็ต่างว่า
ของเขาแย่งกันไว้ได้มันโมโหเลย
อืม
อุณหภูมิสูงเขาแยกไว้เลย
อืม
เพราะมันเป็นไข่เนี่ยตอนมาคิงมันห่อน
โอ้กูโมโหอยู่เท่าใด
อืม ฮะ
สามสิบห้าเอากูสิเป็นลมกูว่า
สามสิบหกสามสิบเจ็ดนะปกติ
สามห้าสามหก
บักโม่มันสามสิบสามสิบแปดสามสิบเก้าสามสิบเก้ามาแล้ว
ไข้ขึ้นสูง
อืม
บ่แม่นอันเพิ่นว่าว่าสามหก ปกติสามหกน่ะสามห้าน่ะสิเป็นลมแล้วเตรียมตัวโลดของเองมาตอกสามสิบห้าโลดหัวกันสองอัน โอ้ยสิเป็นลมติก็เลยวะ บ่แม่นคนเฮาบ่ได้นอนเนาะเฮาแบบเฮาคิดหลาย
ตอนกูมาเนี่ยกูแต้มอะไรนะกูรักษาสิทธิ์ไว้ได้ฮันเอ็มยูกูนะ เสียแพงฮู้ฮู้แบบนี้โอ้ยบ่รักษาก็ได้จังบ่เสียแพง
อืมเขาเจ้าว่าถ้ามีโอกาสไปขึ้นทุเรียนเฮ้ยเฮา
พันสามบ่ได้รักษาสิทธิ์มึงเนี่ยมาเลยบ่
อืมมาเลยแต่บัดนี้จักสิเป็นลักษณะในบัตรกูตายแล้ว
เออ เออเฮ็ดใหม่ซะแล้ว
เขาเจ้าเรียกกูคนละสองหมื่น
บ่
สี่หมื่นสองคนกูจะมานั่งเอาเงินในใช้สี่หมื่น
เออจับเขาเข้าคุกแล้วเนาะ
บ่ได้เจ้ากูบอกว่าถ้า มันบ่มีเสียนี่แหละว่าบอกว่าคันว่าสิให้อยู่นี่กักอยู่นี่ก็ได้ว่า
เออ เออ
บ่มีเงินเสียมาเมียเท่าใดมีเท่าใดสับเพิ่นว่า
เออ
เป็นนั้นออกมาว่า คนละสองพันบ่ได้บ่ได้แต่ละคนเขาเสียหกพันเจ็ดพันคนเดียวได้
เออ
สี่สองผัวเมียเสียให้เขาสี่พัน
อืม
มันอะไรนะ
เอาลงหาแม่นเขาโคตรอยู่ฝั่งไทยป้าเขาค้นถุงค้นกระเป๋าเฮาโอ้ย ย่านเฮาเสียเงิน
อืม
สุคนสิมีหยังเนาะเฮ้ย
เออคนบ่มีเนาะคนบ่ได้เฮ็ดงาน
คนบ่มีเนาะอื้อ
คนบ่ได้เฮ็ดงาน
เงินก็เงินเขาไปจากเหตุยัง
คนบ่ได้เฮ็ดงาน อ้าว
ว้ายคน
มีหลายเขาก็ห้องเอาหลายคือว่าแล้วคนละสองหมื่น
อืม
มันพุ่นบ่
แม่น บัตรเฮาก็ตายหั้นนะเฮ้ย
อืม
เพิ่นว่าอันแล้วก็ยอมเสียอยู่ดอกคันมันมีน่ะแหมอันนี้มันบ่มีเนาะ
เออ
ขอเอา
พอเอาแล้ว
จนกราบผู้ใดเองกันน่ะ
ก็
อื้อ
อีนี้แหล้ว
แม่ม่านผู้หนึ่งน่ะให้มีเงินสี่พันสิเอาของมันเบิดสี่พัน
อืม
ให้มันก็มาผู้เดียว
ให้ม่านนะ
อืม
เออ
หัวมันเล็ก
ผัวนั่นอีปะ โอ้ย สวย
นี่
ผู้ใด
เดี๋ยวพัน มึงเขียนตานั้นสายตามึงสั่นบ่
สายตาสั้น
อืม
เอ็งอยากตัดแว่นยังมาก่อนน่ะเบิดบ่เบิดเลยบัด
โอ้ยแบบแมวขนาด
เออ
สายตาสั้นป้า
ไม่เท่า
มานี่
ไผมานี่ ไผมานี่จ้ะวะ มาแต่เมืองนอกผู้ใด
มาหลายดอกเว้ย มากี่มาปัวบักอันบักระบ่าวตัวนั้นล่ะ
อืม
อีบอม อืม
อืม
ไปส่งมางูก็น้ำเขาพูดให้เขา
ส่งให้ผู้ใด
ให้เขาไอ้ผู้อันเขาเอาเงิน
บางคำ
แล้วป้าว่ามาก็บ่มาเล่นนำเนาะโอ้ยมาได้สิบมื้อแล้วมึงไปยังคือบ่มาเล่นนำบ่เฮาก็ลงมาสวรรค์เมื่อวาน
เขากักอยู่หู ของใครนี่
ของน้อง
หากมึงลงมาฮอดบ้านมื้อนี้บ่หรือว่า
วันตอน
อี
เออ
สี่โมง
บอย
สี่โมงแลง
บอกบ่แม่น
อ๋อ
ของลูกอาจูเอา
จูบเนาะ
อ๋อ
ให้แม่ใหญ่นะลูก
โอ้ยว่านกูอยู่สวรรค์คือกันวัน
ไอ้ลูกห้องมันบอก
วันกูก็อยู่สวรรค์
บอกมึงไปยังเลย
อันนี้ใช้เป็น
ไปถอนแขวกันยังวะ
ของใครอ่ะของใคร ของไอ้บอมไม่ได้อินโทรศัพท์มากันละ
ไปยัง ของของของเอ้า
อืมอืมอืมนี่ช้าทุกอย่างกับกูอย่างเยอะอย่างมีอยู่ดีไม่ให้
นี่ล่ะ <laughs> บ่มีหยังหรอกป่า
ทำให้เนี่ยเออพ่อจะซื้อหมาซื้อผู้
แม่นพอได้ซื้อป้า
กูฟังเงินร้อยเดียวไปแจกก็ใช่มึงเจ้าจะกินยาอะไรดิอืม
มันก็ให้กูร้อยนึงอ่ะนี่
กินยาแล้วมึงนี่
<laughs> จกอ่างกันเลย
ว่าเขาไปจกเงินตัวเองออกมา
อืม
เงินแห่ง
อยู่
<laughs>
เบิ
ดีไม่
จกอ่าง
ดแห่ง
ให้นางเอ้ยเอาไปไหวสอยป้าอืม
กันแล้วเบ้า สา ธุป้า
กินยาแล้วมันร้อยเดียวกัน
นะเงินกูเบิด
เสื้อผ้านะผู้ลามันมาก่อนยังมาให้
อืม
บ่ได้ทง
ใส่
อืม
มื้ออื่นสิไปเอา
อืม
บอม
เอาคือโจกบ่ถือแกเสื้อปะ
อืม
ถือนี่หักเบิดเงินกูนี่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 เบิดถุง
ไว้ซื้อหมากผู้
กินยาได้มั้งเนี่ยนี่อ่อนไง
อืมเงินตัวเองน่ะร้านมาหายร้อยหนึ่ง
เอามาขายมึง
ยายัง
ได้อีกแล้วดิ
ยาเอามาขายมึงดิ
ว่านนี่บ่
บ่มึงเช่าไง
อ๋อ
ของใช้ไง
เอออะไรแล้วเชื่อโอ้สาธุยาเนี่ยคนไหนมันกูก็พอไปซื้อยามึงไหวเดียว
อืม
นะ
บักตรงนี้
แม่
ร้าน
มันของชอบสัตว์
มาแล้ว
ปีบ่ม
ผู้เฒ่าพี่น้อยคัน
ก็ชับ
านป่าเอ้ย
อืมคงจะเจ๊คงจะพวกใบปัง
บอก บอกแม่มาแล้ว
บ่เลยบ่เอาเมียเลย
เอา
ยังบ่อยากเอาเมียเลย
เอาเมียใช่น่ะ
นี่เก่ามาฮะ
เออ
อย่างนั้นเนาะ
เอาอีกแล้วบ่พี่นางเอ้ย
เนี่ยมาหึงไปสามมื้อละ
โอ้ย เมียเก่าก็สิเอา
อืม
เฮานี่บ่เอาเด้เฮาเมียเก่า
น่ะ
เก่าใครทำ
เอา คันบอกเอาผัวอันนี้สามผัวแหละเนาะ
เก่ากูกับบักกี้ทำอะไรลูกหนึ่งอะใช้ผัวกับลูกอะไรลูกหนึ่งอะบักทุก
โอ้ย
บักทุกลูกมาอ่ะ
อืม
คุณยังอยู่มือมาเจ้าพังมือไปกับพญาหายเองเฮ้ยบ่รอจำว่าเพื่อนว่า
อืม ก็ออกได้ติเฮ้ย
อันก็นะนี่ก็ยิบผมบ่เห็นเพื่อนบักคำมาเอาเพื่อนหายว่าเองบ่เบิ่งแง่ง ลูกขึ้นมาหาเราเองอีอีที่แม่ว่าอีแม่จะเมื่อเขา
อืม อืม
อีแม่เจ็บท้อง
มันร้านก็มีแห้งกู
แล้ว เอ้ยบอมมึงไปอั่นรอบนี้จักจักปีจักเดือน
สอง
สองปี
แม่นสองปีกว่า
เอ
มาใครมาไล่บ่งาม
อ
ๆมาได้ไปบ่ได้
บ่ไปบ่ได้
อืม
ร้านกูใหญ่มากเลย
ไผร้านเจ้าต้นตาลนะ
ตาย
มาได้มาได้ป้า
เอ้ามันบ่ได้เฮ็ดงานซะบ่ต้นตาล
งาน
ให้มันโอนเงินมาก่อนให้มันถือถือติดกระเป๋าแค่สามพันพอ
บ่มีเงินมาให้แม่จะเดือนเดือนไหนให้บุญบัตรเดือนไหนพอ
อืม
ให้แม่
ที่มาถามกูเยอะแบบ
เอา
เอาบุญบัตรมาเฮางามเดือนไหนเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสองบ่
เออก่อนปีใหม่แหล้ว
อืมให้พัน
อืม
เออเดือนหนึ่งแหล้วปีใหม่แหล้วเดือนหนึ่งหลังปีใหม่
นึง อืมให้พันนึงไงงาน
อืม
วันที่สามเนาะวันที่สามเดือนหนึ่ง
ไปนี่แหละ
มันโอนมาเท่าไหร่นะ
มัน
จักพัน
มันบ่มีเงินน่ะ
สาวเบางูกบเกาะ
มาให้พันนึง
เออพันเดียว
เอ๊ะ
อืมจะบุญบ้านเพื่อ
เออ แสดงบ่ได้เฮ็ดงานนะ
พันพันนึง
เฮ็ดงานแต่มันก็เงินเดือนมันถูกซุมื้อนี้
อ๋อตะกี้กับบักแก้วเอาไว้เงินเงินมันนั่น
มันมันพอส่ำนี้เลยเฮ้ยนางเฮา
มันเบิดแล้วมันเสร็จแล้วนะ เบิดแล้วมันจะเงินมา
อ้าใหญ่นะลูกชายมันเนาะ
เงินเองเองพอ
ใหญ่เลยเฮ้ย
อ้าตัวมาโอ้จะมาพอเนาะอืม
อืม
<laughs> จะเป็นพอเนาะ
อืม
อ้วนแท้
นอนอยู่บ่ทำอะไรนะ
บ่
นอนบ้าน
นอนเฮือนเจ้าของ
อืม
อันว่าจะมาฮอดเฮือนปุ๊บก็เจ้ายังมาหยิบผ้าหยิบแพรนำจักก็มาห้างอีเลยเฮ้ย
เอาไปอย่างอีก
บ่
ให้เราซ่อมให้อยู่
กูก็ข้อขาดกูก็เบิ่งบ่ได้
เอา
เป็นหยังอีกแล้ว
ทั้งที่เบิ่งยัง
โทรทัศน์เจ้านี่เป็นดุอีหลีเนาะ
เบิ่งเปิด เปิดเปิดมันห้ามเรื่องมันเลย
อืม
ใช่ อย่าให้ไผเนี่ย มักไปฮะไปยังไงเนาะมาใบไผ่ยังเนาะใบต้นยังเนาะเออหมดไร
อืม
เปิดอีกไม่จักเจ้าได้นี่เปิดใส่มือยังว่ากูก็จับมือ แล้ว
เป็นโทรทัศน์บ่หุ่งเลยบ่โอ้ยแสดงโทรทัศน์ตายซะ
อืม มักอยู่แล้วเป็นระเบื้องจริงว่ามักไปยังไง
อืม
ว่าสิไปเจาะเบิ่ง
บริการจะกี้บริยังอีก
นั่นแหละพี่น้อง
อืมอืม
มาถามข่าวถามข่าวเนาะหมู่มาแต่กรุงเทพทำนี่แหละ
แม่น
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
โอเคอ้าว
อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อหมอ
อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ย เนาะ
กลับมาอยู่บ้านก็หาเงินหาคำให้ได้
<laughs>
สาธุ
สมพรปากเลยสาธุนี่
อืม
อืม
อืม